สวัสดีครับพบกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ ตอนนี้ข่าวการเมืองก็มีหลังจากสงกรานต์นี้นะครับ ก็มีนายกรัฐมนตรี นายกอิงก็ต้อนรับ อันวานะครับ นายกมาเลเซียแล้วก็ต้อนรับ ผู้นำพม่านะครับ ก็มาเยือนประเทศไทย แล้วก็ได้ไปคุยกับ นายกทักษิณชินวัตรด้วย ก็แสดงว่า <coughs> ผู้นำทั้งสองประเทศก็ให้ความสำคัญ กับ นายกทักษิณจริงๆ <coughs> นะครับ แล้วตอนนี้ ก็ยังไม่มีอะไรยังเงียบๆอยู่มีแต่ข่าว จาก พวกสื่อมวลชนข่าวจากพวกนักวิชาการ ข่าวจากพวกนักวิเคราะห์ข่าว ก็จะบอกว่าหลังจากสงกรานต์นี้นายกรัฐมนตรี จะปรับครม.หรือไม่ก็ยุบสภา ก็เป็นข่าว แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นแค่ข่าวครับ เพราะว่าการปรับครม.อาจจะมีนะ แต่การยุบสภากับมันไม่มีนักการเมืองคนไหนอยากให้ยุบสภา ทั้งฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายค้าน <coughs> จริงๆหลายคนบอกว่าฝ่ายค้านอยากให้ยุบสภาไม่จริงครับ เพราะว่าถ้ายุบสภาแล้วพวกที่เป็นสสเนี่ยสสเดิมอยู่เนี่ยนะ ก็ไม่รู้จะได้กลับมาอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรหรือเปล่า ไม่รู้ เพราะฉะนั้น มันก็เลย ไม่มีใครอยากยุบสภาหรอกครับ แต่ปรับครม.นี่ก็โอเค แต่ปรับครม.ก็มีปัญหาครับเพราะมันเป็นรัฐบาลผสม เป็น มีหลายต่อหลายพรรคมาร่วมรัฐบาลการจะปรับครม.จะปรับเอารัฐมนตรีออก พรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลต้อง ยินยอมพร้อมใจด้วย ถ้าเขายืนกระต่ายขาเดียวว่าเขาอยู่เหมือนเดิมรัฐมนตรีเหมือนเดิม ทาง พรรคเพื่อไทยก็ไม่สามารถจะไปทำอะไรเขาได้นอกจากปรับเฉพาะในพรรคของตัวเอง นั่นแหละครับ หลายคนวิเคราะห์ว่าจะต้องปรับรัฐมนตรีทางด้านเศรษฐกิจทั้งหมดต้องเปลี่ยนอะไรทั้งหมด มันไม่ได้อย่างใจนะครับไม่ได้เหมือนตอนที่ พรรคไทยรักไทยมีเสียงข้างมากรัฐบาลพรรคเดียวอย่างเงี้ยปรับได้ แล้วมันก็จะเป็นไอ้นี่อีกเป็นแบบ <coughs> เป็นแบบ เขาเรียกอะไรครอบงำอ่ะ มีพรรคเดียวก็คือ ครอบงำอีก มันไม่เป็นธรรมชาติอีก ก็ต้องมีแบบนี้ครับหลายๆพรรคก็ได้คานอำนาจกัน เพราะฉะนั้นการจะพูดจาปราศัยอะไรก็พูดได้นะครับแต่ มันทำไม่ได้ ไม่ได้อย่างที่คิด ผมไม่ได้ติดใจอะไรนะครับผมติดใจ นักข่าว ป่ะก็ไม่น่าจะใช่นะเขาเป็นผู้อำนวยการฝ่ายข่าว Workpoint นะ ชื่อจริงเขาชื่อสมภพรัตนวรี ซึ่ง เป็นผู้อำนวยการฝ่ายข่าวด้วยแล้วก็ลงมาทำรายการเองด้วยรายการเขาก็ชื่อว่า ติ่งข่าวเขาชื่อเขาเอามาเป็นรายการบอกว่าสุดยอดเลยนะ แล้วก็เป็นการสรุปข่าวครับใช้เวลา สั้นๆ แป๊บเดียว6 นาที เป็นคลิปแต่ละตอนแต่ละกรแล้วก็มีพิธีกรผู้หญิง ก็คุยกันไปถามกันไปนู่นนี่นั่นนั่นก็ไปก็ดูแล้วก็สนุกดีแล้วก็ โดดเด่นนะแล้วก็มีผู้ติดตามเยอะเรตติ้งดีมากๆเลย นะครับรายการของเขา แต่พอมาหลังๆนี่ครับตัว คุณติ่งเองเนี่ยชักเริ่มจะแบบ ดังอ่ะพอดังแล้วก็เริ่มจะแข็งกร้าว เริ่มจะแบบพูดจาปราศัยอะไรออกไป มีด้วยความมั่นใจในตัวเอง นะ ก็ในรายการ หนึ่งนะไอพิธีกรผู้หญิงชื่ออะไรไม่รู้ชื่ออะไรเขาก็ทำข่าวเนี่ยเขาเก่งปากเก่งไอ้ผู้เจ้าเนี่ยเขาก็คุยกับ ติ่งเนี่ยติ่งข่าวเนี่ย คุยกันไปคุยกันมาคุยหลายเรื่อง แล้วก็ถามถึง คุณอนุทินชาญวีรกูล ไอพิธีกรผู้หญิงก็ถาม ติ่งข่าวเนี่ยแหละว่า พร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไหม แทนที่จะตอบธรรมดานะตอบว่าพร้อม คุณอนุทินพร้อมอยู่แล้ว พร้อมทุกอย่างหรือไม่พร้อมก็ได้ก็ตอบไปไม่ครับ นี่ไม่พูดอย่างนั้นครับ ไปพูดถึงลุงตู่ครับ บอกว่าถ้าลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรีได้ใครก็เป็นได้ ผมชักทำแม่งเลยนะ เสร็จปุ๊บ พูดถึงนายกอิงด้วย ถ้านายกอิงเป็นแล้วนายกรัฐมนตรีได้ใครก็เป็นได้ แล้วยังโยงไปถึงไอ้พิธีกรผู้หญิงมึงก็เป็นได้ กูก็ยังน่าจะเป็นได้เลยกูก็คือตัวเขาเอง แล้วสรุปสุดท้ายเขาบอกว่า ประเทศไทยเนี่ยใครเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้ ผมฟังแล้วผมรู้สึกไม่พอใจนะ คือ คุณเป็นใครคุณมาดูถูกประเทศไทย ประเทศไทย ดูถูกประเทศไทย ว่าประเทศไทยใครเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้ คุณมาดูถูกลุงตู่ คุณมาดูถูกนายกอิง คือถ้าลุงตู่เป็นได้นายกอิงเป็นได้คุณอนุทินก็เป็นได้คุณมาดูถูกคุณอนุทิน แต่พิธีกรผู้หญิงชื่ออะไรไม่รู้มันดังนะคนนี้อันนี้ปากเก่งแล้วก็ชอบ เอาคนมาสัมภาษณ์แล้วเวลาใครด่ารัฐบาลใครด่าไอ้นี่ก็จะหัวเราะสนุกสนานขบขัน นั่นแหละ มีความสุข คือพูดอย่างนี้มันไม่ควรนะครับ ผมเคยเห็นคุณนะคุณติ่งนะเจอ รัฐมนตรีอนุทินนะเจอโดยบังเอิญนะ <coughs> ตอนน้ำท่วมแล้วนะคุณโคตรตัวลีบเลยนะ ตัวลีบมากๆเลย ไม่มีทรงเลย คือเจอเขาก็ต้องทรงมีทรงหน่อยก็สวัสดีครับท่านรัฐมนตรีต้องมีทรงหน่อยไม่ใช่ตัวลีบแบบโอ้งี้ไม่ใช่ คุณต้องเก่งให้เหมือนในจอนะ เก่งให้เหมือนในจอ คุณอยากเก่ง แบบ ในจอนอกจอคุณต้องเก่งด้วย การพูดจาอย่างนี้คุณพลาดแต่ถ้าคุณบอกว่า ถ้าลุงตู่เป็นนายกได้ ถ้าอุ้งอิงเป็นนายกได้ ลูกพี่ผมคุณปัญญานิรันดร์กูลก็เป็นนายกได้อย่างนี้พอฟังได้ไหม พอฟังได้เพราะว่าคุณปัญญาเขามีความรู้ความสามารถ เขาเป็นผู้บริหารเนี่ย ใช่ป่ะ เป็นพันๆเป็นหมื่นๆล้านเนี่ย แต่คุณบอกว่าตัวคุณเองก็เป็นได้คุณต้องไป ถ้าบ้านเลี้ยงหมานะแล้วมันมีกะละมังน้ำหมานะ ก็ต้องชะโงกดูเงาตัวเองด้วยว่าคุณเป็นได้ไหม อย่าว่าแต่นายกรัฐมนตรีเลยนายกอบต.คุณเป็นได้ไหม ไม่ใช่ของง่ายนะ นายกอบต.ยากนะ ไม่ใช่ใครก็มาเป็นได้นะต้องเป็นคนมีความรู้นะ ถึงจะพัฒนาได้ถึงจะมีคนเลือกนะ เพราะฉะนั้น อย่าด้อยค่า ประเทศไทยอย่าด้อยค่า อดีตนายกรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน เพราะพวกนี้เขาไม่ได้จับฉลากได้นะ ไม่ได้จับฉลากได้ อย่างตัวคุณเองเนี่ย เอานายกอิง มาตั้ง <coughs> เอาตัวคุณมาตั้งคุณติ่งเนี่ย <coughs> คุณติ่งสมพศเนี่ยมาตั้ง แล้วมาดูความ ใครเจ๋งกว่ากัน นายกอิงมีเงินหมื่นล้านคุณติ่งมีเงินเท่าไหร่ผมไม่รู้ จะเป็นล้านเป็น10 ล้าน หรือเป็น100 ล้าน ก็ยังสู้นายกอิงไม่ได้การศึกษาโอเคอาจจะจบปริญญาตรีปริญญาโทเหมือนกันโอเค ก็เท่ากัน การบริหารองค์กรนายกอิงเป็น CEO ดูแลบริษัทชินบริษัทอะไรเยอะแยะมากมาย คุณติ่ง เป็นบก.ข่าวเป็นขี้ข้า คุณปัญญา นายกอิงเป็นขี้ข้า คุณแม่คุณหญิงอ้อ และอะไรอีก คุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย คุณติ่งไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคอะไรเลย ไม่ได้เป็นอะไรเลย ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นเลย แล้วจะเอาอะไรอีก แล้วถามหน่อย คุณติ่งนี่เป็นนายกรัฐมนตรีได้จริงเหรอ โอเค ถ้าเกิดว่า แก้รัฐธรรมนูญใหม่ จะหยิบใครมาเป็นรัฐมนตรีก็ได้ไม่ต้องเป็นหัวหน้าพรรค ไม่ต้อง มีสสเยอะที่สุด ไม่ต้อง ไปทำตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้เอาฉบับใหม่แค่หยิบขึ้นมาถ้าหยิบคุณติ่งขึ้นมา หยิบคุณสมพศรัตนะ นามสกุลอะไรวะ สมพศรัตนวรีมา เป็นนายกรัฐมนตรี คุณเชื่อว่าคุณเป็นได้จริงๆเหรอครับ เป็นได้จริงเหรอครับ <coughs> รัฐมนตรีเขาจะนับถือคุณไหมครับ นะสสในสภาเขาจะนับถือคุณไหมครับคุณติ่ง มันไม่ใช่ใครก็เป็นได้นะ ไม่ใช่นะ ลุงตู่อดีตผู้บัญชาการอดีตผู้บัญชาการทหารบกนะ นายพล แค่นายพลเราก็ตัวรีบแล้ว นี่เป็นหัวหน้าของนายพลน่ะ คุณติ่งเจ๋งกว่าลุงตู่เหรอ <coughs> สิ่งที่ คุณติ่งต้องทำนะไปหาพรรคลงก่อน คุณไม่ชอบพรรคเพื่อไทยไม่เป็นไร คุณไปพรรคภูมิใจไทย ไปพรรคพลังประชารัฐไปพรรครวมไทยสร้างชาติไปพรรค ประชาธิปัตย์หรือไปพรรค ประชาชน ไปขอ ไปอยู่ในพรรคเขาก่อนแล้วขอให้พรรคเขา ส่งตัวเองลงสส จะสสเขตหรือจะปฏิริษีก็ได้ เอาเป็นสสก่อนสสนี่ยังยากเลย และเป็นสสแล้วก็ไม่ใช่ง่ายนะสสหลายคน ก็ตกมาตาย ไม่มีความรู้ความสามารถ เอาแค่สสนะแล้วมีบางคนจับพลัดจับผลูมาเป็นรัฐมนตรี พอเป็นรัฐมนตรีบริหารงานไม่ได้นักข่าวสัมภาษณ์ใบ้แดก ตอบอะไรไม่ถูก เพราะไม่มีความรู้ความสามารถ <coughs> จริง <coughs> อย่าพูดสนุกปากอย่า คือ เราเป็นพิธีกรข่าว นักข่าวเราก็ไม่ใช่นะพวกเราไม่ใช่นักข่าวนะ พิธีกรข่าวคือพวกเราเนี่ย พวกคุณติ่งพวกผมเนี่ย ต้องเอาข้อมูลจากนักข่าวนะเว้ย นักข่าวไปลงพื้นที่ไปหาข้อมูล ไปค้นคว้าข้อมูลแล้วส่งมาให้เรา เราถึงมาอ่านข่าวมาวิพากษ์วิจารณ์ข่าว เราเป็นแค่ผู้ประกาศข่าวเราเป็นแค่พิธีกรข่าวเราไม่ใช่นักข่าวซะด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นนะ ไม่ใช่ใครเขาเป็นได้นะ นายกรัฐมนตรี แต่ถ้าอยากจะเป็นนายกเป็นได้ เราก็ตั้งสมาคมเราขึ้นมา คุณติ่งอยู่จังหวัดไหนคุณก็ไปจดทะเบียนที่จังหวัดนั้นมี ผู้ก่อตั้ง4 คน มีสถานที่มีนู่นมีนี่เขียนข้อบังคับเขียนวัตถุประสงค์ สมาคมตอแหล สมาคมปากดีสมาคมปากเก่ง สมาคมปากพาจนอะไรเงี้ยได้ตั้งมาสมาคมได้ และผู้ว่าท่านก็จะเซ็น ถ้าเป็นกรุงเทพผมก็ไม่รู้ว่าใครเซ็น พอเซ็นปุ๊บเราก็เป็นนายก เขาก็จะเรียกเรานายกนายกนายกไงเงี้ยเป็นได้อันนี้ใครก็เป็นได้ เป็นได้นายกสมาคมใครก็เป็นได้แต่เป็นแล้วจะดีไม่ดีอีกเรื่องหนึ่ง แต่เป็นได้แต่ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีครับคุณติ่ง ตอนนี้คุณเริ่มดังแล้วนะคุณก็เริ่มดังแล้วคุณก็ เริ่มจะกลางแล้ว เริ่มจะวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีแล้ว เริ่มจะด้อยค่าแล้ว นายกรัฐมนตรี คุณเริ่มจะทำตัวเหมือนคุณสุทธิชัยหยุ่น ทำตัวเหมือนอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมล ทำตัวเหมือน อาจารย์ศรีโรจน์ค้ามไพบูลย์ ที่จะวิพากษ์วิจารณ์ รัฐบาลวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรี วิพากษ์วิจารณ์ได้ครับแต่อย่าไปด้อยค่า ด้อยค่าไม่ได้นะ เราวิพากษ์วิจารณ์ว่านายกอิง บริหารงานผิดพลาดอย่างไร อย่างนี้โอเค ได้ แต่ อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์เสื้อผ้าหน้าผมการแต่งกาย รองเท้า ก็วิพากษ์วิจารณ์ได้ครับแต่มันบอกถึงกลิ่นของคนที่วิพากษ์วิจารณ์ อาจารย์ ชื่ออะไรวะ อึ้งภากร ไม่ใช่อาจารย์ใจนะ อาจารย์ใจนี่เป็นลูกหรืออาจารย์ใจไม่รู้อึ้งภากร <coughs> สอนอยู่ที่ธรรมศาสตร์ และแกก็ใส่รองเท้าแตะ จะไปเข้าห้องสมุด แล้วบรรณารักษ์เขาไม่ให้เข้า ก็ตามกฎกติกาของห้องสมุดเขาไง อาจารย์ เนี่ยก็ไม่รู้อาจารย์ใจหรืออาจารย์อะไรเนี่ยอึ้งภากรนี่แหละ ก็ เอากระดาษแล้วเขียนเป็นรูป ตีน แล้วก็ไปแปะที่ข้างฝา ไอ้ห้องสมุดเนี่ย บอกว่า เอาสมองมาอ่านหนังสือไม่ได้เอาตีนมาอ่านหนังสือบอกเนี่ยผมชอบใจมันเป็นการ แสดงสัญลักษณ์ เอาสมองมาอ่านหนังสือกันไม่ใช่ ส้นตีนมาอ่านหนังสือเนี่ย จริงๆ เพราะฉะนั้นการบริหารงานของนายกอิงไม่ใช่เอาส้นตีนไปบริหารงานไม่ได้เอารองเท้าฝังเพชรไปบริหารงานไม่ใช่ใส่เสื้อชุดปีกใหญ่ๆไปบริหารงานไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ แต่ แกเอาสมองไปบริหารงาน คือคุณไม่ได้อยู่วงในคุณไม่รู้ คุณไม่รู้จักนายกอิง คุณไม่รู้จักนายกยิ่งลักษณ์ เอานายกยิ่งลักษณ์ก่อนนายกยิ่งลักษณ์ผมเคย เข้าไปฟังอะนะไม่ได้เข้าไปทำอะไรไปฟังตอนนายกยิ่งลักษณ์นั่งหัวโต๊ะ อ๋อเดี๋ยวอาจารย์ป่วยอึ้งภากรนะใช่ใช่ น่าจะเป็นพ่ออาจารย์ใจหรือเปล่าไม่รู้นะไม่รู้แล้วนะอาจารย์ป่วย นั่นแหละ อาจารย์ป่วยก็เป็นผู้ก่อตั้งธรรมศาสตร์นี่หว่า ไม่รู้ ก็ตามนี่ เอานายกยิ่งลักษณ์ก่อน ตอนที่ประชุมที่ สำนักงานของท่านสุชนชามพูนุช ของท่านนายก เทศมนตรีนครพิษณุโลกดร.เปรมฤดีชมพูนุชเนี่ย นั่งประชุมกัน นายกยิ่งลักษณ์นั่งหัวโต๊ะแล้วก็มีผู้ว่าทั้งภาคเหนือมานั่ง มาแล้วมีเจ้าหน้าที่อธิบดีมานั่ง นายกยิ่งลักษณ์ลีดการประชุม โคตรแน่โคตรเจ๋งเลย เจ๋งมากๆ เวลาผู้ว่านำเสนอก็ต้องเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีอะไรเงี้ยนายก ยิ่งลักษณ์เบรกเลยบอกเอาเนื้อเนื้อครับท่านเอาเนื้อเนื้อ อะไรทำนองนี้ แล้วหัวเราะเสียงดัง เนี่ยผมเคยได้ร่วม หลายหน ผมว่านายกยิ่งลักษณ์ ไม่ได้โง่กว่านายก อย่าไปเอ่ยชื่อแล้วกันไม่โง่กว่า แต่คราวนี้มาถึงนายกอิงนายกอิงผมไม่เคยได้ไปสัมผัส เคยเจอทีเอาอัลบั้มไปให้แกเซ็นตอนแกมาหาเสียง แต่ผมถามรัฐมนตรี ที่ ร่วมงานกับนายกอิง ว่านายกอิงเป็นไง <coughs> แกบอกว่านะอันนี้นายกเศรษฐาอย่าน้อยใจนะ แกบอกว่านายกอิงฉลาดกว่านายกเศรษฐา นายกอิงบริหารงานดีกว่านายกเศรษฐา นายกอิงติดดินมากกว่านายกเศรษฐา และนายกอิง ใช้คน มี กลวิธี มีลูกล่อลูกชน จะคุยกับรัฐมนตรีแต่ละคน แกใช้ความเป็นเด็ก แล้วก็เข้า คือให้รัฐมนตรีทำงานว่างั้นเถอะ เก่งๆ และยังบอกว่าถ้าเกิดว่าอีกไม่กี่เดือนเนี่ยถ้านายกอิงอยู่ครบปีเนี่ย ใครก็หยุดไม่อยู่ คือคุณไม่รู้ไงคุณติ่ง แล้วก็คนหลายต่อหลายคนไม่รู้ไง ที่เกลียดนายกอิง ไม่รู้ว่าแกวิวัฒนาการมาขนาดไหน เพราะนั้นอย่าไปด้อยค่า ถ้าตัวเองยังไม่แน่จริงอย่าไปด้อยค่าใครโดยเด็ดขาด ตัวเองลองดูตัวเองแล้วตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีได้ไหมตัวเองเป็นรัฐมนตรีได้ไหม ตัวเองเป็นสสได้ไหม ตัวเองเป็นนายกอบจได้ไหมเป็นนายกเทศบาลได้ไหมเป็นนายกอบตได้ไหม เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านได้ไหม ถ้าตัวเองยังเป็นไม่ได้อย่าไปด้อยค่าคนที่เขาเป็นอยู่ แต่ละคนเขามีดีหัวหน้าส่วนราชการน่ะ48 49ที่เราว่าโง่โง่อ่ะ อย่างน้อยเขาฉลาดกว่าเรา เขาต้องมีดีกว่าเราเขาถึงเป็นหัวหน้าส่วนได้48 49มันต้องมีอะไรดีอ่ะไม่ได้จับฉลากได้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันบอกถึงกลืนตัวเองนะครับผมฝากไว้ด้วยนะติ่งข่าวนะ เราเป็นพิธีกรข่าวเราเป็นคนวิพากษ์วิจารณ์ข่าว เราอย่าไปด้อยค่าใครโดยเด็ดขาดโดยเฉพาะเรายังไม่เก่งเท่าเขา อย่าโดยเด็ดขาด แต่ถ้าวิพากษ์วิจารณ์โดยสร้างสรรค์วิพากษ์วิจารณ์โดย บอกว่าไอ้นายกทำอย่างนี้ผมว่าไม่โอเคนะถ้าทำอย่างนี้จะดีกว่านะอันนี้เขาเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์โดยสร้างสรรค์อย่าวิพากษ์วิจารณ์เอามัน เพราะคุณจะไม่ถึงไหนหรอกครับ จะไม่ไปถึงไหนหรอกครับ คุณไม่มีทางได้เป็นคุณปัญญานิรันดร์กุลได้หรอกครับคุณก็ได้เป็นแค่ลูกน้องคุณปัญญานิรันดร์กุล เป็นบก.ข่าว เท่านั้นเอง ผมเคยคุยกับคุณปัญญาตอนที่ท่านมารับดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ ที่พิษณุโลกครับ แกพูดจาดีอ่อนน้อมและแกโคตรฉลาดเลย และแกไม่ค่อยพูด แกจะฟังผมโม้ แล้วก็เก็บสิ่งที่ผมโม้ไป พอผมคุยกับคุณปัญญาเสร็จผมกลับมาผมไม่ได้หาอะไรเลย ผมก็โง่ แทนที่ผมจะถามแกเรื่องนู้นเรื่องนี้ ผมเสือกไปโม้ให้แกฟัง เราพลาดใช่ไหม เพราะเราไม่ถึงเขาอ่ะเขาเก่งกว่าเราเขาเจ๋งกว่าเราเขาเหนือกว่าเรา นะ <coughs> นั่นแหละ แล้วก็ฝากนักรบโซเชียลทั้งหลายแหละนะ ถ้าพิมพ์เก่งโพสต์เก่งนะในโลกแห่งความเป็นจริงก็ต้องเก่งด้วยนะ แล้วเวลาคนที่ชอบพิมพ์วิพากษ์วิจารณ์ใครนะ แสดงตัวตนเอารูปจริงๆของตัวเองเอาชื่อนามสกุลตัวจริงของตัวเอง ลงแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ นั่นก็ถือว่าแน่ ถ้า คุณเป็นพวกอวตารคุณไม่แน่หรอก คุณก็เป็นแค่พวก มาปลดทุกข์ในโซเชียลเพราะชีวิตจริงคุณอาจจะ เหลวแหลกชีวิตจริงคุณอาจจะไม่ได้เรื่องอะไร ก็ได้เพราะฉะนั้น เปิดเผยตัวตนด้วยนะถ้าแน่จริงถ้าเก่งจริง นะครับผม นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมนะครับ และมี อีกหลายเรื่องที่ จะต้องพูดถึงในคลิปต่อๆไปนะครับมีเรื่องคุณหญิงอ้อ พจมานสว่างวงศ์ไม่ใช่เนี่ยพจมาน ชินวัตรไม่ใช่เลยพจมานณป้อมเพชรไม่ใช่พจมานดามพงศ์ แล้วก็จะมีเรื่อง พิษณุโลกควร จะมาปักธงสส5 เขต เพราะมีจุดอ่อนเยอะแยะก็เดี๋ยวจะคลิปต่อๆไปครับตอนนี้ก็มีหลายเรื่องที่ ตุนไว้ ที่ อยากจะพูดนะครับ โอเคครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ผมด้วย แล้วก็ กินกลางกันไม่ได้ทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย เบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับคนที่มาป่วน ในช่องผมก็โทรมาป่วนได้โทรมาคุยกันได้โทรมาตัวเป็นๆกันได้ผมไม่หนีอยู่แล้ว นะ โอเค ครับผม มาซื้อหนังสือผมหน่อยครับ บางมัดคลองตัน นักเลงใจบุญขวัญใจคนจนครับอันนี้ผมเขียน ขึ้นเองครับเขียนก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ตบสถานโลกันนะ ก็เขียนไว้เป็นอีกมุมมองหนึ่ง ที่ผมมองไปที่บางมัดคลองตัน ตอนนี้ก็สนิทกันจน เป็นเพื่อนกันไปแล้วไม่รู้ใครจะยอมรับผมเป็นเพื่อนเปล่าไม่รู้ <laughs> แล้วบางมัด คลองตันก็สอนอะไรผมเยอะแยะเลยสอนด้วยการกระทำนะไม่ได้สอนด้วยการพูดผมก็ได้ความรู้ จากเขาเยอะมากก็ช่วยซื้อครับ290 บาทเงินเข้ากองทุนกิจโพสต์แชนแนล ดูแลผู้ยากไร้ดูแล ผู้พิการดูแลหมาแมวจรจัดครับตอนนี้ก็ขาดรถเข็นอีกหนึ่งคันนะครับตอนนี้ติดค้างไว้ของน้องสาวเด็กที่ ลพบุรีครับเดี๋ยวจะหาเงินไปซื้อแล้วก็ส่งไปให้ที่ ลพบุรีครับถ้ามีโอกาสจะขับรถ ไปให้เองนะ โอเค ครับ สุดท้ายครับผมก็จะบอกพวกเรา ทุกคนว่า ถ้าอายุมากๆนะ เราก็ยังสามารถกินข้าวขาหมูได้ ยังสามารถกินทุเรียนได้ ยังสามารถกินชาดำเย็นได้ ยังสามารถกินทองหยิบฝอยทองได้ ถือว่ามีบุญนะครับ ถือว่ามีบุญมากๆ เพราะฉะนั้นอย่า ไปคิดว่าตัวเองรันทด บางครั้งเราแค่ไม่มีจะกิน แต่ดีกว่าคนที่มีจะกินแต่กินไม่ได้ ครับผมขอบคุณครับ ขอให้มีความสุขนะครับ ขอให้พาคุ้มครองพี่น้อง ประชาชนชาวไทยทั้งประเทศนะครับ ก็ขอขอบคุณนัทวิวนะครับ อาจารย์ผมด้วย ที่สอนวิชา YouTube ให้ผม สวัสดีครับ